กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวบนมักจกนะครับ วันนี้บ่าวบนก็รับหน้าที่นะครับเบ้นไหลทาง แล้วก็แก้ซอฟไปในตัวด้วย แก้ซอฟเอาดินที่เละๆออกเบียกไว้ข้างนะครับ แล้วทีนี้ก็นำดินที่เขานำมาเทกองกองกองไว้นะ แล้วก็ เอ่อเอาลงแทนเนาะแล้วก็จะทำการบดอัดเป็นงานชั้นดินชั้นฟาวขึ้นมาเนาะนั่นน่ะ ที่บ่าวบนยังไม่ทำคือทางนู้นนะครับ อันนี้คือบ่าวบนทำแล้วนะครับ ดินที่กองอยู่นี่คือ เนี่ยเนี่ยคือเอ่อดินซอฟที่บ่าวบนล้วงออกนะแล้วทีนี้ว่าวันนี้เช้าวันนี้นะเป็นวันที่สิบสี่เนาะ ก็ใกล้จะลอยกระทงแล้ว อีกสองอีกสองวันเอ้ยไม่ใช่อีกสองวันนี่พรุ่งนี้นะสิบห้าพฤศจิกาก็เป็นวันลอยกระทงเนาะ ก็ให้ดูสภาพอากาศครับ ว่าสภาพอากาศระยองเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ยถ้าพอใกล้จะลอยกระทงมันจะตกครับ จะตกน้อยจะตกมากก็ ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ เช้านี้นะครับ เห็นสภาพอากาศอึมครึมนะบ่าวบนก็เลยนะ มาทำการชักเป็นร่องเนาะ ที่บ่าวบนเบ้นไว้เห็นไหม เบ้นไหลลงมานะครับเบ้นขยายดินเป็นแนวเนี่ย แล้วก็แก้ soft เนี่ย เห็นไหมว่ามันมีแนวดิน soft กับดินไม่ soft อยู่อยู่ติดกันเนาะ แล้วก็ ฝนมันจะตกบ่าวบนก็เลย เช้ามายังไม่ทำอะไรเลยนะครับ เนี่ยคือมาตั้งหน้าเพื่อจะแทงให้เกิดเป็นร่องยก ดินที่อยู่ข้างๆเนี่ยขึ้นมาแทงให้เป็นร่องเนาะแล้วก็ปรับจูนในกองดินเนี่ยให้มันดูสวยงามอีกหน่อยนึง เพื่อว่าฝนตกนะครับ ไม่รู้มันจะลงตอนไหนวันเนี้ยนะลงแน่ๆแหละ คาดว่าลงแน่ๆนะครับ ก็เลยต้องทำการชักร่องน้ำก่อน หากว่าไม่ชักนะครับ น้ำจะไม่ไปหรืออาจจะแช่อยู่ข้างไหล แล้วก็เกิดให้เกิดก่อให้เกิดการซ้อมเข้าไปอีก เพราะเมื่อวานนี้รถกดล้อหนามนะครับเสียสตาร์ทไม่ติด ก็เลยทำการเบ้นไว้แล้วก็ยังไม่ได้บดอัดเท่าไหร่นะ มีแต่ล้อเรียบครับ แล้วก็ รถเกรดมาเชฟให้นิดนึงเมื่อวานนี้ แต่ก็มันยังไม่แน่นเท่าไหร่หรอก หากเราไม่ชักร่องน้ำไว้นะครับฝนตกมาเนี่ยมันแช่มันขังไม่มีทางออกให้น้ำเนี่ย มันก็จะทำให้ งานผิวดินที่เราขยายเบ้นไว้เนี่ยนะครับ เสียหายเนาะ ก็ไม่ได้ไม่ได้จะต้องเอาละเอียดสวยงามอะไรนะครับ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมงานบ่าวบนแต่ละงานนี่คือทำไมถึงไม่เห็นมันจะสวยไม่เห็นมันจะเน้นงานโชว์ฝีมือละเอียดยิบโชว์เงาแวบอะไรอย่างนี้นะ ก็บอกอย่างนี้เลยว่างานถนนนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นความสวยงามนะเพราะว่าทำสวยไป สุดท้ายเอ่อเดี๋ยวก็ต้องมีการรื้อการทำอีกหลายขั้นตอนอ่ะมันไม่เหมือนงานขุดสระนะครับที่ต้องทำไปแล้วขุดไปแล้วต้องให้สวยงาม slope slope อะไรให้มันจบนะครับอันนี้ไม่จบนะครับ ก็คือเอ่อจะเน้นให้ไวให้ ดีดีดีนะที่นี้ก็คือบริหารดินยังไงให้มันดีนะครับ จะเก่งงานถนนนะครับสายทำถนนเนี่ย ถ้าจะเข้าขั้นฝีมือหรือว่าเรียกว่าเก่งเนี่ยก็คือต้องเข้าใจหน้างานพลิกแพลงบริหาร อย่าให้น้ำท่วมน้ำขังดินที่เขาขนมาถมมาทำถนนเนี่ยอย่าให้มันเสียหายนั่นเองนั่นก็คือเอ่อเท่านั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ทำงานฝีมืออ่านงานได้เด็ดขาดแล้วนะครับ งานถนนนี่ไม่ต้องมานั่งบรรจง ทำออกมาให้เนียนกริบหรอกเพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะถูก ทำอีกหลายขั้นตอนอย่างที่บ่าวบนบอกไปข้างต้นนะนี่ก็ เป็นการบริหารหน้างานคือเห็นฟ้าอึมครึมมาเราก็ดูว่าหน้างานที่เราทำอยู่ มันตกแล้วฝนตกแล้วมันจะเป็นสภาพไหน น้ำจะออกทางไหนหรือว่าน้ำจะขังไหมนะครับ ก็เป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง ให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าเอองานถนนเนี่ย มันต้องเน้นอะไร ไม่ต้องเน้นสวย ไม่ต้องเน้นละเอียดเออละเอียดละเอียดอยู่ก็คืออ่านงานให้ละเอียด คิดให้มันถี่ถ้วนว่า เออวัสดุที่เราบริหารอยู่เนี่ยดินต่างๆเนี่ย จะบริหารยังไงไม่ให้มันเปียกชื้นเมื่อฝนตกนั่นเองนะครับผม มีมีบางคนว่าเออ ว่าบ่าวบนเนี่ยก็แค่พื้นๆนะจริงครับงานทำถนนนี่ไม่ต้องอะไรมากครับแค่เน้นเรื่องพวกนี้อย่างที่บ่าวบนบอก ไม่ต้องมานั่งเรียงฟัน เอ่อรูดอะไรต่างๆให้มันกริบถึงกับตรงเป๊ะแบบทุกกระเบียดอะไรขนาดนั้นเนี่ยเหมือนที่บ่าวบนกำลังรูดอยู่นะ รูดนี่ก็เพื่อปรับให้มันไม่สไลด์ลงมานั่นเองดินที่บ่าวบนโยนขึ้นไปนะก็เป็นดินเลน ดินแล้วเหลวนะหากไม่ทำการรูดให้มันชันไว้อย่างนี้เมื่อฝนตกนะครับ มันก็จะสไลด์ลงมาได้ง่ายเนาะหากเรามาทำอย่างนี้เนาะ รูดเป็น slope ไว้เนี่ยพอฝนตกปุ๊บ น้ำเขาก็จะไหลได้เองโดยไม่ต้องเอ่อ ชะอะไรลงมาไงไม่ต้องชะดินที่มันก้อนๆอยู่นะครับ ด้านขวามือเห็นนะถ้าเกิดเราไม่ชักไว้นะครับมันถูกน้ำถูกอะไรมันก็จะร่วงเบะเบะเบะลงมาแล้วก็ทับกันทำให้สไลด์ลงมา ตันทางน้ำเข้าไปอีกเนาะ เมื่อชัก ร่องแล้วก็เราก็อยากให้น้ำมันไปได้ดีที่สุดนะครับ นะอันนี้ไม่ใช่การเอาเทคนิคอะไรมาให้ดูนะครับก็ เป็นการแนะนำแล้วกันแนะนำแล้วก็เล่าให้ฟังนะ เกี่ยวครับหินก้อนๆเนี้ยเป็นเศษปูนอะไรเงี้ยเราก็เกี่ยวออกเพื่ออะไรเพื่อ เอ่อรถเกรดมาทำงานเนาะก็จะได้สะดวกสบายไม่ต้องมา ลูดก้อนหินออกภายหลังอีก เจอหินก็ลูดออกนะครับเกี่ยวออก เอาบนจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะใช้หลังมุกกีลูดอีกทีนะครับตอนนี้ทำให้เกิดเป็นร่องก่อน ทำให้เกิดเป็นร่องให้เป็นแนว พอสังเกตพอสังเกตพอประมาณเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องให้แนวแล้วก็มีรถเกรดมากรีดมาเชฟ ทำให้มันสวยงามอีกทีนึงแล้วก็แน่นอีกทีนึงแล้วก็ทำเบื้องต้นก่อนแมคโครมันเป็น เอ่อเครื่องจักรที่เป็นตัวนำเนาะปูล้างผลาญก็ต้องผ่านตัวนี้ก่อน ส่วนขั้นตอนท้ายก็เป็นรถเกรดกับรถบดเนาะ เราก็เตรียมพื้นที่เขี่ยไว้ปรับไว้อะไรให้รถเกรดพร้อมที่จะทำงานเนาะ ก็ประมาณนี้ครับที่อยากจะคุยอยากจะพูดวันนี้ ไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวเลยเพื่อนเนาะทำลงไปแล้วก็ ไม่ค่อยมียอดวิว <laughs> เพื่อนๆไม่ค่อยได้รับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็มีนะมีบางคนเขาชอบ มีบางคนเอ่อที่เป็น เอฟ ซี บ่าวบนก็เรียกร้องมาบ้างเหมือนกันว่าพี่ ทำงานยาวๆเอ่อให้ผมดูหน่อยเนาะทีนี้ว่ามันยาวแล้วบ่าวบนก็มันลงยากไง เนี่ยแต่ถ้ายังเป็นอ่าแพลตฟอร์มแอปฟ้ามันก็กำหนดให้ลงเจ็ดนาทีหรือไม่ก็ต้อง ทำให้ครบสิบนาทีถ้าเลยเจ็ดนาทีไปแล้วนะเพื่อนมันก็จะไม่ให้อัพนะมันไม่รู้เป็นอะไรที่ระบบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันไม่ให้อัพไม่ไม่ให้อัพก็คือหาหาไม่เจอเลยแหละนะครับหาไม่เจอคลิปที่เราถ่ายไว้เนี่ย พอเรากดจะอัพหาไม่เจอครับไม่รู้เป็นอะไรนะก็ต้องถ่ายถ้าเลยเจ็ดนาทีไปแล้วเนี่ยเลยมาแล้วนะครับก็ต้องถ่ายให้มันได้สิบนาทีระหว่างนี้ถ้าเกิดน้อยกว่านั้นหรือมากมากกว่าสิบนาทีเงี้ยก็จะลงไม่ได้นั่นเองนะปัญหาที่บ่าวบนเจอเวลาทำคลิปก็ประมาณนี้ครับ ส่วนแอปแดงนะก็อยากทำอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่มียอดวิวนะ อ่าถ้าใครยังอยากให้บ่าวบนทำคลิปลักษณะนี้เนาะก็คอมเมนต์บอกบ่าวบนไว้ครับพูดคุยสามาเลเฮระไปเรื่อยนะบางทีก็อาจจะมาให้ข้อคิดแนวทางเล็กๆน้อยๆปะปนกันไปเนาะ นะอย่างงานนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับลูดให้เป็นร่องแล้วเราก็ใช้หลังกี่ในการตวัดขึ้นนะ ตวัดขึ้นให้มันเป็น slope แนว slope เล็กๆน้อยๆไม่ต้องละเอียดอะไรนะ พอฝนตกมันก็จะได้ไหลรินได้สะดวกสบายนะ ช่วงนี้เจอปัญหาทำงานไม่ทันส่งโครงการน่าจะส่งไม่ทันนะครับสัญญาจะหมดแล้วเพื่อนๆนะแล้วสุดท้ายก็ต้องมาเร่งกันภายหลัง พอเร่งกันมาเร่งที่ใครนะมาเร่งที่คนขับนี่แหละนะธรรมดา สุดท้ายหาที่ลงไม่ได้งานช้าโทษใครครับโทษคนขับโทษพนักงานนะขับเครื่องจักรว่า มาสายบ้างอะไรบ้างนะก็เล่าสู่กันฟังนะ จริงๆมันมากมายกว่านั้นนะจะเอา ปัญหาหลักๆเลยเนี่ยมันมีมากมายไม่ใช่เกี่ยวกับ คนขับมาสายอะไรอย่างเงี้ยนะมีเหตุผลอื่นเยอะแยะเนาะ ประกอบกันแหละก็ส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ว่าบ่าวบนจะอ้างว่าไม่เกี่ยวเลยนะก็เกี่ยวนะ เรามาเช้างานก็ได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง แต่นี่ว่ามันมาไม่ครบองค์ประกอบมันก็สายเนี่ย เรามาก่อนเอ่ออย่างอื่นมายังไม่พร้อมเงี้ยเรามาถึงขุดยังไม่ได้สภาพอากาศยังไม่ให้ เอ่อหลายๆอย่างยังไม่ครบองค์ประกอบทำงานไม่ได้ไงนึกออกไหมครับเนาะ ก็ <coughs> ไปครับก็คือ เรามาถึงแล้วนะหน้างานก็ยังไม่พร้อมหลายอย่างเช่นเอ่อกรวยไม่มีใครย้ายให้อะไร เอ่อน้ำท่วมยังไม่มีการระบายนะเราต้องรอให้เขาสูบน้ำก่อนอะไรเงี้ยพูดถึงงานลักษณะคล้ายๆทำน วาง อย่างงานวางท่ออะไรเงี้ยนะ งานวางท่อที่ต้องการสูบน้ำก่อน ถึงจะขุดได้ถึงจะทำต่อได้อะไรอย่างงี้ก็ต้องมี ส่วนที่ดูแลเรื่องนั้นไปนะครับโอเคครับจะสิบนาทีแล้วคลิปนี้ก็คงขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะหากชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ว่าอยากดูอีกนะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ